สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็จะมีงานสรุปงานสั้นๆนะครับ เป็นตัว Macbook Pro สิบสาม นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ macbook รุ่นนี้ก็จะเป็นโมเดลเอ่อ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะมาในอาการเปิดจอสุดนะครับ เปิดจอแบบตั้งฉากแบบนี้นะครับ เก้าสิบ องศาเนี่ย จอจะดับไปเลยนะครับ แต่พอเราเปิดได้แค่ สี่สิบห้า องศานะครับ หรือว่าแค่แง้มๆจอนะครับ จอก็จะติดนะครับ พอเปิดสุดปุ๊บ จากที่จอติดจอดับมืดไปเลยนะครับ อาการนี้นะครับจะเป็นอาการในส่วนของตัวสายแพรนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ สายแพรที่มีปัญหาตัวข้อต่อนะครับ มันมีอาการมันมีรอยหักนะครับ พอเราเปิดสุดเนี่ย ตัวรอยหักตัวนั้นมันก็จะแตกออกนะครับนะครับคุณน้องต้าด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้ก็แก้ไขไปแล้วนะครับ แก้ไขโดยการเปลี่ยนตัวสายแพรนะครับ สายแพรที่เขาเรียกว่าเป็นสายแพร backlight นะครับสายแพร backlight เนี่ยจะทำหน้าที่ในการฉายส่งส่งส่งไฟนะครับ ให้กับตัวหลอด backlight ที่อยู่ด้านหลังจอนะครับ ตัวหลอด backlight เนี่ยก็จะฉายแสงขึ้นไปให้กับตัวฟิล์มนะครับ ให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันสว่างนะครับ ถ้า backlight ไม่ทำงานนะครับ เราก็จะเห็นเป็นแสงลางๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูอ่ามันก็หน้าจอเนี่ยก็จะมืดนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นตัวโลโก้ลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอันนั้นนะก็จะเป็นอาการของอาการ backlight จอที่มันมีปัญหาอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอเค ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดสาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ